สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกันช่วงเย็นๆกับเซลล์ปีใหม่อีซูซุเจียงไฮ้โดยกลุ่มนกเงือกสำนักงานใหญ่เจ้า วันนี้ค่ะเราอยู่กันที่สาขาสี่แยกสีไซมูนะคะ เจอกันช่วงเย็นๆนะ วันนี้ค่ะเจอกันแบบนี้นะ ก็ไม่พลาดเลยค่ะ จะพาท่านมารีวิวรถอีกแล้วนะคะ คันนี้ว่างนะคะ พร้อมส่งมอบนะ กับ Spacecab นะคะ 2.2S เกียร์ธรรมดานะคะทุกคน คันนี้ราคาค่าตัวน้องอยู่ที่ 675,000 บาทกับสีเทาเอลบลูสใหม่ วันนี้จะพาทุกท่านมาต้อนรับชม detail รายละเอียดภายนอกภายในฟังก์ชันการใช้งานต่างๆ ระบบความปลอดภัยของเขาว่าคันนี้นะคะ ตัวเริ่มต้นของเรานี้นะคะ ให้ฟังก์ชัน option อะไรมาบ้างสำหรับท่านใดค่ะที่สนใจค่ะ สอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมสามารถทัก inbox หาเซลล์ปีใหม่ ตามลิงก์ล่างตรงนี้ได้เลยนะคะ 0953388994 ID Line PWDMI1579 หรือ Facebook ส่วนตัวค่ะเซลล์ปีใหม่อีซูเพจอีซูเชียงราย by เซลล์ปีใหม่หน้าตาประมาณนี้ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ รับสายเองทุกสายและตอบ inbox เองทุกข้อความนะคะ สนใจทักเข้ามาได้ วันนี้เราไปรับชมกับคันนี้ใกล้ๆพร้อมกันเลยค่ะ ไปค่ะ Spacecab 2.2 S เกียร์ธรรมดา ราคา 675,000 บาท ราคา 2.2 Max Force ใหม่ล่าสุด รุ่นนี้มีให้เลือกอยู่ทั้งหมด 3 สี สีเทาเอลบลูสสีบรอนซ์เงิน แล้วก็สีขาวไซบีเรียนไวท์นะ ถ้าสีขาวไซบีเรียนไวท์ราคาจะถูกกว่านี้ไปอีก 7,000 บาทนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้จะพาทุกคนค่ะมารับชม detail รายละเอียด detail นะคะ ภายนอกภายในฟังก์ชันการใช้งานต่างๆ ระบบความปลอดภัยว่ารุ่นนี้นะคะเกรด S เริ่มต้นนะเขาให้อะไรมาบ้างนะคะ มองมุมนี้แล้วนะคะ เห็นโดดเด่นมาเลยนะ รุ่นนี้นะเกรด S นะเขาจะได้ในส่วนของล้อกระทะนะคะ ตัวนี้ยังคงเป็นล้อเหล็กหรือล้อกระทะอยู่ค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นขอบ 15 นั่นเองนะคะ ทุกคนรัดด้วยยาง Bridgestone นะ 215/70 R15 นะคะ ช่วงล่างหน้าคอยสปริงอิสระปีกนก 2 ชั้น มาพร้อมกับโช้คอัพแก๊สเหล็กกันโคลงนะคะ ช่วยในเรื่องของความนุ่มนวลยึดเกาะถนนเป็นเยี่ยมไม่โยนตัวนั่นเองนะสำหรับในส่วนของช่วงล่างหลังกับรุ่นนี้นะคะแหนบครึ่งวงรีลองสเปนนะคะ ตัวนี้นะ จะเป็นแหนบใต้เพลานะคะ มาพร้อมกับโช้คอัพแก๊สนะ แข็งแรงทนทานแต่ไม่แข็งกระด้างนะคะสำหรับรุ่นนี้ฐานล้อยาวช่วงล้อกว้างช่วยเรื่องของการยึดเกาะถนนนะคะ ความสูงใต้ท้องล้อรุ่นนี้นะคะอยู่ที่ 190 มม.นะ เพราะถือว่าเป็นตัวความสูงมาตรฐานนะคะ เขาก็จะวัดจากความสูงนะคะ จากพื้นนะคะจนถึงตัวนี้นะคะ เฟืองท้ายเนาะ นะคะ ตัวนี้อยู่ที่ 190 มม นั่นเองค่ะ ในส่วนของแชสซีค่ะ จะเป็นแชสซีขนาดใหญ่นะ ดีไซน์สอดประกบกัน 3 ท่อนนะคะ ซึ่งแต่ละท่อนทำหน้าที่ที่แตกต่างกันออกไปค่ะ ท่อนหลังทำหน้าที่ในเรื่องของรองรับการบรรทุกนะคะ ท่อนกลางนะคะทำหน้าที่รองรับห้องโดยสาร ส่วนท่อนหน้าสุดทำหน้าที่นะคะรองรับในเรื่องของน้ำหนักเครื่องยนต์ค่ะ รัศมีวงเลี้ยวแคบสุดนะคะ กับรุ่นนี้อยู่ที่6 มม นะคะ ถือว่าแคบมากเนาะ น้ำมันนะคะ น้ำมันดีเซลค่ะ ขนาดถังอยู่ที่ 76 ลิตรนั่นเองนะตัวนี้นะคะ มาดู detail รายละเอียดในส่วนของด้านหน้ากันก่อนนะคะ ตัวนี้ไฟหน้าเขาจะได้เป็นไฟหน้าหลอด multi-reflector นะคะ หรือบางที่เขาก็เรียกว่าไฟตราเพชรนะ ยังคงเป็นหลอดไส้อยู่นะคะ ยังไม่มีไฟตัดหมอกมาให้นะคะ เพราะว่าถือว่าเป็นรุ่นประหยัดราคาเริ่มต้นสามารถเอาไปแต่งเสริมเพิ่มเติมได้นะคะ นะยังไม่มีไฟตัดหมอกกันชนหน้าดีไซน์มาใหม่แล้ว air curtain ช่องระบายอากาศลดแรงต้านทานช่วยรถของเราค่ะวิ่งได้ลู่ลมและประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้นเนาะ กระจังหน้าดีไซน์ใหม่ที่ dimension นะคะเรื่องเฉดสีนะ3เฉดสีจะเป็นสีเทาด้าน สีดำนะคะ แล้วก็สีดำที่เป็นดำด้านมาพร้อมกับโลโก้อีซูซุโครเมียมขนาดใหญ่นะคะ ช่องระบายอากาศด้านล่างตรงนี้นะคะ ก็ลักษณะหน้าตัวเตี้ยนะคะเขาก็จะเป็นแบบ ซี่แบบออกจากทีๆนิดนึงนะคะ ผสมผสานกันกับในเรื่องของกระจังหน้าเนาะก็ช่วยระบายความร้อนของอินเตอร์คูลเลอร์ได้ดีนะคะ ตัวนี้ฝากระโปรงนะคะ Aerodynamic นะ Built in นะคะ ตัวนี้นะเขาเรียกว่ารับกับหลักพลศาสตร์ช่วยเรื่องของการประหยัดน้ำมันนะคะ ไฟเลี้ยวรุ่นนี้จะอยู่ด้านข้างนะคะ ซ้ายขวาสัญลักษณ์ Space Cab เป็นสติกเกอร์นะคะ กระจกมองข้างซ้ายขวาเป็นสีเดียวกับตัวรถรุ่นนี้จะได้มือจับที่เป็นสีดำด้านนะคะ ไฟท้ายนะรุ่นนี้ไฟท้ายก็จะเป็นหลอด multi-reflector นะคะ ดีไซน์โครมเอกลักษณ์ตั้งแต่ 2020 มาก็จะเป็นโครมตัวนี้เลยเนาะสัญลักษณ์ 2.2 Max Force ใหม่ล่าสุด นะมือจับด้านหลังนะคะ จะเป็นแบบสีดำด้านมาพร้อมกล้องมองหลังแบบ Built in สติกเกอร์ Isuzu D-Max สติกเกอร์นะคะ จะเป็นสติกเกอร์อยู่เนาะกันชนท้ายนะสำหรับเกรด S ยังไม่มีนะคะ ลูกค้าเหมาะสำหรับแต่งซิ่งนะคะ ถ้าแต่งซิ่งเขาก็จะไปใส่พวกอะไรนะค้ำไทเทเพิ่มเติมนะคะ หรือถ้าแบบต้องการแบบเอาเข้าไร่เข้าสวนอยากได้ก็คุยกันได้นะคะตอนนี้ไม่ว่ากันเนาะ กระบะท้ายเส้นสายลวดลายใหญ่ขึ้นเอิบอิ่มขึ้นนะคะ ดูมีมิติ ทำให้ body ดูใหญ่นะคะ กระบะท้ายกว้างขวางนะคะ ทุกคนตัวนี้สามารถบรรทุกน้ำหนักได้อยู่ที่มาตรฐานอยู่ที่1ตันนะคะสำหรับรถที่ไม่ได้มีการเสริมช่วงล่างเนาะ ตัวนี้นะคะก็จะมีขนาดใหญ่นิดนึงเวลาเราต้องนั่งด้านหลังเนาะเวลาเผื่อจะมีวางแก้วน้ำหรือวางของอะไรประมาณนี้ก็สามารถวางของได้นะคะ ตัวนี้ดีนะดูภายในนิดนึงนะคะ รุ่นนี้จะได้กุญแจรีโมทมาแล้วนะคะ กดปลดล็อกกดล็อกนะคะ ทุกคน นะคะ สามารถเปิดปิดจากกุญแจตรงนี้ได้เลยนะคะ สำหรับนะคะในส่วนของโครงสร้างห้องโดยสารนะคะ จะเป็นโครงสร้างห้องโดยสารนิรภัยเหล็ก ultra high tensile นะคะ มาพร้อมกับ คานเหล็กนะคะที่ด้านประตูด้านข้างนะคะรองรับเขาเรียกว่ารองรับแรงกระแทกป้องกันการสูญเสียนะคะ เพิ่มความปลอดภัยให้กับ ผู้ขับขี่และผู้โดยสารได้ดียิ่งขึ้นนะคะเขาเรียกว่า เป็นการนะคะ safety นะให้ในระดับหนึ่งนะคะ ในส่วนของโครงสร้างห้องโดยสาร ก็จะมีเสานะคะที่เป็นเสาเหล็กกล้าอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะกรณีถ้า ต้องเกิดอุบัติเหตุนะคะ ตัวนี้ก็ป้องกันการกระแทกได้ดีนะคะ ระบบความปลอดภัยรุ่นนี้นะคะ จะมีถุงลมนิรภัยคู่หน้าซ้ายและขวา และเมื่อถุงลมนิรภัยทำงาน เขาก็จะมีระบบปลดล็อกนะคะ ประตูให้อัตโนมัติด้วยนะคะ ในส่วนของตรงนี้ ระบบเบรก ABS EBD BA นะคะ มีให้ ABS คือป้องกันล้อล็อก EBD กระจายแรงดันน้ำมันเบรก BA คือเสริมแรงดันน้ำมันเบรกนั่นเองนะคะ BOS นะคะ ระบบลดกำลังเครื่องยนต์เพื่อช่วยเบรกนะ ตัวนี้มีให้นะคะ แล้วก็ ESS นะคะ สัญญาณเตือนฉุกเฉินอัตโนมัติขณะเบรกกระทันหันตัวนี้มีให้ ตัวเริ่มต้นนะคะ มีระบบความปลอดภัยครบขนาดนี้นะคะ ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากในราคา 675,000 บาทเกรด S ของเรานะคะ แล้วก็เห็นพวงมาลัยแบบนี้นะคะ พวงมาลัยนะคะ ตัวนี้นะจะมีปุ่มควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยเนาะเป็นพวงมาลัยยูริเทน rack and pinion นะคะ power ช่วยผ่อนแรงนะตัวนี้นะคะ สามารถปรับได้4ทิศทางนะคะ ขึ้นลงเข้าออกจะมีสลักอยู่ด้านล่างตรงนี้ดันสลักลงนะคะ ขึ้นลงนะคะ เข้าออกเนาะตัวนี้นะคะ แล้วก็ดันขึ้นเหมือนเดิม ปั๊บนิดนึงอะไรประมาณนี้นะ หน้าจอนะคะ touch screen ขนาด 8 นิ้วรองรับระบบความบันเทิง Apple CarPlay Android Auto มาให้แล้วเรียบร้อย สามารถเชื่อมต่อนะคะ แบบมีสายและไร้สายได้ด้วยแอร์ manual 3 จุดที่ทางลมแอร์พัดลมแอร์และน้ำยาแอร์นั่นเองนะคะสำหรับระบบเกียร์นะคะ ตัวนี้จะเป็นเกียร์ manual 6 speed นะคะ เวลาเข้าเกียร์ถอยนะ เอามือจับวงแหวนดึงขึ้นดันไปซ้ายสุดผลักไปด้านหน้า จะมีเส้นเลนไกลนะคะ กล้องมองหลังให้ด้วย เดี๋ยวขออนุญาตขึ้นนั่งนิดนึงนะคะ แป๊บนึงนะ เสียบกุญแจปั๊บนะคะ มือจับวงแหวนดันขึ้นดันไปซ้ายสุดนะคะ ก็จะมีเส้นเลนไกลนะคะ ให้มองเห็นได้แบบนี้เลยนะคะ หน้าจอคมชัดมากๆเลยเนาะในส่วนของเกียร์ค่ะ จะเป็นเกียร์ manual อัตราทดต่ำในทุกเกียร์นะ ช่วยในเรื่องของการประหยัดน้ำมันนะคะ ถึงแม้อัตราทดจะต่ำในทุกเกียร์นะคะ แต่เมื่อจับคู่กับเครื่องยนต์ 2.2 นะที่ให้แรงม้าเพิ่มขึ้นเนาะ ก็จะทำให้นะคะในส่วนของพละกำลังของรถเรานะคะ ก็จะมีพละกำลังมากขึ้นในทุกเกียร์ในทุกช่วงรอบความเร็วนั่นเองนะคะ ตัวนี้คือมั่นใจได้เลยนะ กับเครื่องยนต์ 2.2 Max Force ใหม่ของเรานั่นเองนะคะ ดีไซน์ภายในภาพรวมแล้วนะคะ รุ่นนี้นะก็จะเป็นสี two-tone เพดานจะเป็นสีครีมนะคะ เบาะด้านล่างก็จะเป็นสีดำแบบนี้ เบาะนะคะจะเป็นเบาะผ้านะคะ สีดำดีไซน์เส้นสายเดินด้ายที่มีด้ายสีเทา ปีกข้างสองข้างมีขนาดใหญ่และนั่งรับกับสรีระช่วยเรื่องของการผ่อนคลายอกกระชับนะคะลดการเมื่อยล้าขณะที่เดินทางไกลๆได้ด้วยนะคะเดี๋ยวพาไปดูเครื่องยนต์นิดนึงนะคะ กับรุ่นนี้ 2.2 Max Force ใหม่เขาเปลี่ยนแปลงและหน้าตาของเขาเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ทุกคน วิธีการปิด ประตูก็ประมาณนี้นะคะ ปิดง่ายนะคะ ใครว่าปิดยากไม่ยากเลยนะ สำหรับรุ่นนี้นะคะ รหัสเครื่องยนต์ RZ4 FTC นะคะ เป็นรหัสเครื่องยนต์ใหม่ล่าสุด หน้าตาของเขาก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยนะคะ กับเครื่องยนต์ 2.2 Max Force ใหม่ล่าสุดนะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับขุมพลังแรงม้า 163 แรงม้านะที่ 3,600 รอบต่อนาที แรงบิด 400 นิวตันเมตรนะคะทำงานที่รอบ 1,600 ถึง 2,400 รอบต่อนาทีนั่นเองนะคะ ตามสโลแกนเร็วแรงและประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้นนะ ตอนนี้เครื่องยนต์ใหม่มีการเปลี่ยนฝาสูบเสี้ยสูบก้านสูบเพลาข้อเหวี่ยงและเพลาลูกเบี้ยวมาใหม่นะคะ เสี้ยสูบแข็งแกร่งพิเศษนะคะทำมาเพื่อรองรับความจุที่เพิ่มมากขึ้นนะ ตัวนี้นะคะในเรื่องของ เครื่องยนต์นะคะ EVGS Turbo ค่ะ เป็นเทอร์โบไฟฟ้านะ เพิ่มประสิทธิภาพการอัดอากาศในทุกช่วงรอบความเร็วตอบสนองดีขึ้นไม่ว่าลูกค้าจะขับช้าหรือขับเร็วนะคะ ตัวนี้ให้พลังแรงม้าที่จุกๆจัดไปเต็มๆนะคะ มาพร้อมกับหัวฉีดแรงดันสูง 250 เมกะปาฮาว ECM แบบ multi-core มีหน่วยประมวลผลที่ไวมากกว่าเดิมเพิ่มประสิทธิภาพให้กับเครื่องยนต์ของเราได้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ และเขายังคงนะคะในเรื่องของการจัดวางตำแหน่งเครื่องยนต์ให้เยื้องหลังเพลาหน้านิดนึงช่วยในเรื่องของการกระจายน้ำหนัก แล้วก็ยึดเกาะถนนเป็นเยี่ยมนั่นเองสำหรับรุ่นนี้นะคะ เครื่องยนต์ 2.2 เกียร์ธรรมดามาดูอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงจะอยู่ที่ 15.4 กิโลเมตรต่อลิตรนะคะ ตัวนี้ถือว่าประหยัดน้ำมันมาก ๆ เลยเนาะ ถ้าสมมติว่าต้องเติมน้ำมันอยู่ที่ประมาณ 500 บาทอย่างเงี้ยค่ะ ก็เอามาหารดูนะคะว่าจะสามารถวิ่งได้อีกกี่กิโลนั่นเองนะ 500 หาร 35 สมมุติว่า 100 กิโลได้100 บาทได้ 3 กิโล 3 5 15 แสดงว่าได้ 15 กิโลนะคะ ได้ 15 ลิตรนะ 15 ลิตรนะคูณนะคะ ในส่วนของระยะทางนะ 15 คูณ 15 ได้เท่าไหร่ อันนั้นแหละนะคะ คือระยะทางที่รถคันนี้สามารถวิ่งได้นั่นเองนะคะ ไปบวกลบคูณหารดูช่วยหน่อยนะคะ พอดีไม่ได้ถือเครื่องคิดเลขนะคะ สำหรับท่านใดค่ะที่สนใจนะคะ สอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมสามารถทัก inbox หาเซลล์ปีใหม่ ตามลิงก์หัวล่างตรงนี้ได้เลย 0953388994 ID Line PEEMI1579 หรือ Facebook ส่วนตัวค่ะเซลล์ปีใหม่อีซูเพจอีซูเชียงราย by เซลล์ปีใหม่หน้าตาประมาณนี้นะคะ ฝากกดติดตามกันด้วยสู้ทุกคันดันทุกเคสรับปรึกษาทุกเงื่อนไขนะคะสำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านมากๆเลยที่สารับชมคลิปจนจบยังไงอย่าลืมค่ะ ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าจ้ะบ๊ายบาย